สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาเริ่มต้นเรียนเรื่องสภาพยืดหยุ่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดูที่สมการเชิงอนุพันธ์ของสภาพยืดหยุ่นนะครับ ตรงนี้ไอตัว elasticity เนี่ยก็จะเป็น linear elasticity นะครับ แต่ว่าเราเขียนแค่นี้ก็พอนะครับ elasticity ธรรมดานะครับ จริงๆมันเป็น linear นะครับ เอาง่ายๆก่อน จริงๆเมืองไทยเรานี่ก็ ไม่มีใครเขาจะค่อยสอน non linear กันหรอกครับ มันยาก อ่ะทีนี้ ไอตัวสมการของ elasticity เนี่ยจริงๆ ก็คือสมการสมดุลนะครับ สมการสมดุลเลย ผมเขียนลูกบาศก์ นะครับ ลูกบาศก์เล็กๆเนี่ย dx dy dz อีกแล้วนะครับ เขียน dx dy dz แกนเป็นยังไงเอ่ย แกนก็ dx แนวนอนนะครับ แล้วก็ dy ก็จะอยู่แนวดิ่งนะครับ dy แนวดิ่ง แล้วก็ dz ก็จะเป็น dz ก็จะเป็นด้านนี้นะครับ dz อ่ะโอเค ทีนี้ผมเขียนแค่ในแนวแกน x เท่านั้นนะครับ ในแนวแกน x เท่านั้น เพราะว่าเดี๋ยวสมการสมดุลพอได้แกน x ปุ๊บ เดี๋ยวมันเขียนล้อเลียนกันหมดนะครับ เราก็เอาแค่แกน x แกนเดียว นะครับ แกน x ของเราเนี่ยก็ไอจุดไอตั้งแกนของเราเนี่ยนะครับ ก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ x y z แบบนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรครับ ตอนนี้ก็จะต้องเป็นไงครับ สมการสมดุลของเราก็จะมีอะไรครับ ก็จะเป็น surface force บวกกับ body force นะครับเท่ากับ0เวกเตอร์ ผมเขียนเป็นเวกเตอร์ ทีนี้เราดูแกน x แกนเดียวก่อนเป็นยังไง แกน x แกนเดียวก็จะมีตัว body force นะครับ body force ก็จะเป็นตรงนี้ ผมใช้เป็น fx นะครับ ทีนี้ไอตัวแรงที่ผิว แรงที่ผิวเนี่ยก็จะมีอะไรครับ มันก็จะมีตัว stress นะครับ จะมีตัว stress x นะครับ ก็คือจะเป็นอะไรครับ sigma x แล้วก็บวกกับอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เนี่ยก็จะเป็น gradient ของมันนะครับ แล้วก็คูณกับอะไรครับ dx ส่วน2ตรงนี้ก็คูณกับอะไรครับ dy dz คูณกับพื้นที่นะครับ ทางด้านซ้ายก็เหมือนกัน ทางด้านซ้ายก็เหมือนกันก็จะเป็นไอตัว stress ตัวเนี้ยตัว x เนี่ย แล้วก็ gradient ไอไม่ใช่ไม่ใช่เป็น Taylor series นะครับ แต่ว่ามันไปทางด้านลบมันก็ติดลบ นะครับ แล้วก็ dx ส่วน2นะครับ ตรงนี้ก็Dy dz เท่านั้นไม่พอครับที่ผิวด้านบนก็มีด้วย ที่ผิวด้านบนก็จะมี tau นะครับ มี tau ผิวด้านหน้าก็มี tau เหมือนกัน นะ อย่างนี้ tau ต้องมาทางด้านนี้นะครับ ถ้าด้านล่างก็ tau ก็ไปทางซ้ายนะครับ ด้านหลังก็ tau ก็ไปทางซ้ายเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ผมเขียนตัวด้านหน้านะ ตัวด้านหน้าอย่างเงี้ย ไอตัวนี้เป็นระนาบอะไรครับ ระนาบ z ตรงนี้ก็จะเป็น tau อะไรเนี่ย tau zx zx นะครับ tau zx แล้วก็บวกกับ gradient ของมันนะครับ tau zx ต้อง diff เทียบ z อันนี้ต้อง diff เทียบ z นะครับ diff เทียบ z ยังใส่วงเล็บนี้ไม่ได้นะครับแหมไม่ได้ซ้อมนานนะไม่ได้ซ้อมนานไม่ได้เขียนสมการนี้นานละนะ แล้วก็dz ส่วน2นะครับตรงนี้ก็จะเป็น dx dy ข้างหลังก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนะส่วนไอ้ตัวนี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 ้นะครับก็จะเป็นอะไรครับก็จะเป็น tau yx นะครับ แล้วก็บวก gradient ของมันนะครับ tau yx diff เทียบ y อ่ะลืมอีกแล้วลืมไอ้ตัว dy ส่วน2นะครับ รีบไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะ dy ส่วน2นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น dx dz นะครับ dx dz ไอตัว subscript เนี่ยตัว subscript ตัวแรกเนี่ยตัว subscript ตัวแรกเนี่ยนะครับตัวแรกเนี่ยมันหมายถึงระนาบนะครับยังเป็นสีแดงอยู่เนาะเอาสีน้ำเงินครับ ตรงนี้คือระนาบนะครับระนาบ y นั่นเองก็ระนาบ y ก็คือเป็นไงครับก็คือ normal vector normal vector อยู่ในแนวแกน y อะไรอย่างเงี้ยนะได้หมดแปลความหมายอย่างนี้ก็ได้หมดนะครับ อยู่ในแนวแกน y คำว่าอยู่ในแนวแกน y นี่มันไปทางบวกก็ได้ไปทางลบก็ได้ ถ้าเป็นยังไงอ่ะถ้า normal vector เนี่ย มันต้องดูว่าผิวอ่ะผิวของเราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับถ้าเวกเตอร์พุ่งออกเนี่ยมันไปทางบวกไอ้ normal vector ก็ไปทางบวกอ่ะนึกออกไหมครับก็คือถ้าผิวของเราพุ่งออกไปทางลบ normal vector ก็ไปทางลบ นะครับแล้วก็ทิศทางที่เป็นบวกของ stress เนี่ยก็จะไปตาม normal vector นะครับตรงนี้เนี่ย normal vector ของเราเนี่ยมันไปทางบวกนะครับไปทางบวกก็คือขึ้นข้างบนไอ้ตัวนี้ก็มาข้างหน้าอย่างนี้ไปทางบวกเพราะนั้นเวลาเราเขียนแรงที่มันเกิดจากตัว stress ตัวนี้ก็ต้องไปทางบวกตรงนี้จะเป็นแรงในแนวแกน x หมดเลย นะครับเราก็เอามารวมพจน์นะครับเนี่ยก็รวมพจน์ตรงนี้รวมพจน์นะครับรวมพจน์นะแล้วก็เอาไอ้ตัวขวาตั้งลบด้วยตัวซ้ายเอาตัวบนตั้ง ลบด้วยตัวล่างตัวล่างไม่เขียนนะที่ไม่พอแล้วก็เอาตัวหน้าตั้งลบด้วยตัวข้างหลัง นะครับออกมาก็จะเป็นสมการของแกน x ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็แล้วเดี๋ยวเอา dx dy dz ตัดทิ้งหมด นะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้อย่าลืมนะคูณ dx dy dz เลย แล้วเราก็เอา dx dy dz หารตลอดนะครับก็จะออกมาเป็นสมการสำหรับแกน x นะครับก็จะเป็นตัวนี้ ก็เป็นสมการสมดุลนะครับตัวนี้คือ surface force นะครับตรงนี้ surface force แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เป็น fx เฉยๆเนี่ย body force นะครับ body force ต้องอธิบายอีกไหมเนี่ย body force surface force ไงเนี่ย body force ก็เป็นแรงที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการสัมผัสทางกายภาพนะครับ ก็คือน้ำหนักอะไรพวกนี้นะได้ ส่วน surface force ก็ต้องมีการสัมผัสกันทางกายภาพนะครับ สมการนี้มีหน่วยเป็นอะไรครับ สมการนี้มีหน่วยเป็นอะไรครับ กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้เพราะว่ามันหาร dx dy dz มันต้องมีต่อลูกบาศก์เมตรแล้วล่ะนะครับ จะเป็นกิโลกรัมหรือเป็นนิวตันเดี๋ยวไม่ใช่กิโลกรัมครับ เป็นนิวตันครับ เป็นนิวตัน นะไม่ใช่กิโลกรัมนะนิวตันนะผมเผลอไปนะครับ ผมเผลอไปนิวตัน นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นนิวตันต่อตารางเมตร และไอ้พวก stress เนี่ยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเดี๋ยวมันหารด้วยเมตรอีกทีหนึ่งก็เป็นนิวตันต่อลูกบาศก์เมตร นะครับทีนี้ Fx เนี่ยนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยจริงๆก็คือมันก็คืออะไรครับ Fx เท่ากับ rho คูณกับอะไรครับ gx ไอ้ gx ของคุณเนี่ยก็คือเวกเตอร์ของความโน้มไอเวกเตอร์ของความเร่งจากความโน้มถ่วง นะครับเวกเตอร์ความเร่งจากความโน้มถ่วงซึ่งปกติเราจะตั้งให้มันอยู่แกน y อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร อันนี้ผมเขียนไว้เผื่อกรณีที่เวกเตอร์มันเอียงไปเอียงมานะครับ ก็ต้องมีตัวนี้ด้วย นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้วิธี ลอกแล้วกันนะครับ คือไม่เขียนให้ดูแล้วเยอะๆนะครับ ไม่เขียนให้ดูเยอะๆแล้วเพราะว่ามันเสียเวลานะครับ ถัดมาก็ของแกน y นะครับ ก็จะเป็น diff อะไรครับ tau x y อันนี้ diff เทียบ x นะครับ แล้วก็ diff อะไรครับ sigma y เทียบ y gradient นะ gradient ไม่เรียกอย่าเรียก diff gradient นะครับ tau ข้างบนผมเขียนผิดเนาะข้างบนผมเขียนผิดมันต้องเป็น zx นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น zy ครับ diff เทียบ z แล้วก็บวก body force แกน y เท่ากับ 0 แล้วก็สมการสุดท้ายอีกสักสีหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็ diff อะไรครับ gradient ไม่ให้ diff gradient xz นะครับ tau xz นะครับ diff เทียบ x แล้วก็ gradient ของ tau yz นะครับ ตรงนี้ diff เทียบ y แล้วก็ gradient ของ sigma z จริงๆ มันก็ต้องเป็น z 2 ตัวเบิ้ล y 2 ตัวเบิ้ลอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเขารู้กันก็คือมันเบิ้ลอ่ะเขาไม่เขียนซ้ำนะครับ ก็เลยเขียนแค่ตัวเดียวได้นะครับ แล้วก็บวกกับ fz เท่ากับ 0 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมการสมดุลนั่นเอง แต่ว่าเรามาเขียนเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ ซึ่งมันเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ย่อยนะครับ ก็โดยหลักการแล้วเนี่ยเรามี 3 สมการก็แก้ได้แค่ 3 ตัวแปรนะครับ ตัวที่เรารู้ค่าเนี่ย ปกติตัวที่จะรู้เนี่ยนะครับ พวกนี้รู้นะ พวก ไหนรู้ครับ ก็พวก body force เนี่ยรู้นะครับ รู้ พวกนี้รู้ นะครับ แต่ว่าไอตัวที่ไม่รู้เนี่ยก็คือพวก stress จะเห็นว่ามี 9 ตัวเห็นไหมครับเนี่ย9ตัวเนี่ยไอตัวไอ yx กับ xy ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าปกติแล้ววัสดุของเราเนี่ยมันจะเป็นวัสดุธรรมดา มันจะไม่มีตัว couple ข้างในตัวมันเองเขาเรียก body couple นะครับเลียนแบบคำว่า body force อ่ะเป็น body couple นะครับ ปกติมันจะไม่มี พอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใช้ไอ้อะไรอ่ะมันสมมาตรอ่ะเออมันสมมาตรนะครับsymmetric นะครับ ก็คือมันไม่มี body couple นะครับ body couple ก็เป็นประเภทอะไรอ่ะเป็นสารที่มันมีแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็จะมีขั้วมีอะไรคือมันจะรับแรงเขาเรียกอะไรแรงเฉือนสองข้างไม่เท่ากันโอ้ยอย่าไปคิดเลยนะครับเหนื่อยนะแต่ว่าโอกาสในอนาคตมันอาจจะมีมันจะทำแบบนั้นก็ทำได้นะครับผมมองว่าทำได้แหละแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราเอาแบบเอาง่ายๆโง่ๆไปก่อนนะครับyx สินะเอาแบบง่ายๆโง่ๆไปก่อนนะครับก็จะลดมันจาก9เนี่ยเหลือ6แล้วนะครับก็คือ yx tau yx เท่ากับ tau xy เนี่ยอีก3คู่เนี่ยจาก9ตัวมันจะเหลือ6นะแล้วก็มี tau yz เท่ากับ tau zy อย่างนี้นะแล้วก็ tau xz เท่ากับ tau zx นะครับตรงนี้ก็จาก9จะเหลือ6แต่ก็ยังไงก็ยังเกินจำนวนสมการที่มีอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเวลาเราเขียนไอตัว weak form อะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเริ่มจากสมการที่มันเป็นติดในพวก stress อะไรต่างๆเนี่ยแล้วค่อยเดี๋ยวไปใช้ Hooke law ทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วนเรื่องว่าจะเปลี่ยนยังไงให้มันเหลือ3สมการ3ตัวแปรเนี่ยมันต้องมี Hooke law แล้วมันต้องมีอะไรอีกครับมี strain displacement relation อีกนะครับอีก2เด้งนะครับถึงจะสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้สมการเชิงอนุพันธ์ที่ต้องการแล้วนะครับก็คือ3สมการนี้เป็นระบบสมการสำหรับ3มิติเลยนะครับโดยที่ไม่ได้มีข้อแม้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอา Hooke law มาจับนะครับพอเอา Hooke law มาจับแล้วเราก็ใช้ strain displacement relation เอาแบบ small displacement เนี่ยนะครับ small deformation เนี่ยมาจับอีกนะครับมันก็จะเป็นเดี๋ยวมันก็จะเป็น linear elasticity นะครับที่เราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาต่อไปนะครับ